สวัสดีค่ะพี่น้องสาวลินสาวลินจะพาเฮ็ดไอ้ ราดหน้าเด้อค่ะเด้อ สาวลินผัดไอ้เต้าเจี้ยวเต้าเจี้ยวใส่กระเทียมก่อน แล้วก็ สาวลินเฮ็ดเส้นกรอบต้องเอาใส่ถุงไว้เด้อค่ะเด้อมันจะบ่กรอบสาวลินเฮ็ดเอง ลวนหมูสักวันเด้อค่ะ สาวลินลวนหมูใส่เต้าเจี้ยว หรี่ไฟ นี่สาวลินกะ เดี๋ยวอันนี้ให้พี่น้องเบิ่ง สาวลินขออนุญาตใส่ถ้วยด้วยค่ะ นี่คือเส้นกรอบที่สาวลินเฮ็ดเอง เนี่ยจ้ะ กรอบกรุบค่ะเนี่ย ค่ะกรอบแห้ง สาวลินเฮ็ดเองเส้นกรอบ อันนี้ย่ามสิกินยังเอาออกมาค่ะมันจะบ่กรอบ เนาะค่ะ ลวนหมูให้มันหอมค่ะ นี่จ้ะพี่น้อง จ้ะ สาวลินลวนหมูใส่เห็ดหอม ลวนไปเรื่อยๆใจเย็นๆเดี๋ยวน้ำจักน้อยเขาอยากกินเอง ไปเรื่อยๆพี่น้อง สาวลินก็ลวกผักไว้แล้วค่ะมันจังเขียวใส่ อืมน้ำมันนิดนึง จบ สาวลินจะถ่ายให้เบิ่งตอนไอ้เฮ็ดเสร็จแล้วเนาะค่ะเนาะ